ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่บีแหลมสิงห์ทีวีดูนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ในเทรดนี้ 4 ข้อ 4 จุด ตัดอัดทุกขั้ว หงแดง นัวนัวรัวกับเรือใบสีฟ้า นี่คือบิ๊กแมตช์ที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นี้เวลา 5 ทุ่มตรงนะครับ 4 ข้อที่ผมเลือกมามีดังนี้ครับ เริ่มจากข้อที่ 1 ครับ ข้อที่ 1 นั่นก็คือ ใครเจ็บมากกว่ากัน ว่ากันถึงการเตรียมพร้อมของทั้ง 2 ทีมในนัดนี้นะครับ ที่สุดแล้วคู่นี้เนี่ยกลายเป็นคู่ที่เตะ ดึกสุดในวันอาทิตย์ แล้วก็ถือว่าเป็นคู่เอกประจำสัปดาห์ด้วยนะและกลายเป็นทีมที่เป็นคู่ที่ส่งผลต่อการลุ้นแชมป์ถ้าว่ากันตรงๆ ปีนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นการลุ้นแชมป์ตรงกันของคู่เจ้าของเข็มขัดแมนซิตี้แล้วก็ ผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งคืออาร์เซนอลแต่ตอนนี้มันกลายเป็นลิเวอร์พูลนะครับแล้วเกมนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยจะเล่นใน Anfield เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยทำไปทำมา ลิเวอร์พูลนำอยู่ 8 คะแนน และทำไปทำมาตอนนี้ลิเวอร์พูลมีนักฟุตบอลที่เจ็บมากกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแล้วนะครับณเวลานี้นะครับเพราะว่ากันถึงลิเวอร์พูลเนี่ยหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับเหลือเชื่อภายใต้การทำทีมของอาร์เน สลอตกุนซือชาวดัตช์นะครับ สะบัดพลิ้วปลิวลมมา 19 เกมแรกเนี่ยเป็นไปได้ไง ชนะถึง 17 นะครับ เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 ล่าสุด เรียกว่าทุบอาถรรพ์ของตัวเองด้วยการเอาชนะราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาได้เมื่อกลางสัปดาห์ 2-0 นะครับแต่ว่าก็ต้องแลกกับอาการบาดเจ็บของนักฟุตบอลไป 2 คนนะครับนั่นก็คือ 2 คนในแนวรับด้วย ก็คือคอนอร์แบดลีย์กับอิบราฮิมาโกนาเต้คนหนึ่งเป็นอะไรก็คือทางแบดลีย์ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นตัวสำคัญอย่างโกนาเต้ปีนี้ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าลิเวอร์พูลตอนนี้มีนักฟุตบอลบาดเจ็บบวกกันไปบวกกันมาเนี่ยพออเล็กซานเดอร์โนฟิต พวกนี้เข้าไปอีก 2 คนนะครับตอนนี้ก็เป็น 6 คนแล้วนะครับ 6 คนอลิซอนเบเกอร์ดิโอโกโชตานะครับคอนสแตนตินอสซีมิกาสนะฮะเฟเดริโกคิเอซ่านะครับแล้วก็มาถึงโกนาเต้กับทางแบดลีย์ โดยอเล็กซานเดอร์โนเนี่ยกับ น่าจะได้เล่นนะครับส่วนอลิซอนเบเกอร์เนี่ยต้องทดสอบความฟิต หลายแห่งบอกว่าจะลงไม่ได้นะครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้คิวินเคลเฮอร์เล่นขนาดนี้ยังไม่ต้อง เร่งตัวเองนักเท่าไหร่นะครับ ก็น่าสนใจว่าตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟนั้นจะเป็นใครระหว่างโจโคเมสกับจาเรลคอนซา ที่จะยืนคู่กับเฟอร์จิลฟันไดนะครับขณะที่กองกลางเนี่ยไรอันกาเวนแบชกับอเล็กซิสแมคลิสเตอร์คู่นี้ละแล้วอีกตำแหน่งหนึ่งก็จะเบียดกันระหว่างเคอร์ติสโจนกับโดมินิกโซโบสไล ส่วนแนวรุกเนี่ยโมฮัมเหม็ดซาลาห์หลุยส์ดีอาร์สจะได้สตาร์ทส่วนอีกหนึ่งจุดน่าสนใจว่าชลอตจะเลือกโคดี้กักโปเลย หรือว่าจะวางดาวินนูนเยสต่อไปเหมือนเดิมในการเล่นเกมรุกนะครับส่วนซิตี้เนี่ยตอนนี้ ต้องบอกว่าการเผชิญเข้าสู่สถานการณ์ที่ย่ำแย่ที่สุดในชีวิตการเป็นกุนซือของเป๊ป กวาร์ดิโอลายังคงดำเนินต่อ พวกเขาไม่ชนะมา 6 เกมติดแต่หยุดเลือดได้แล้วนะครับในเกมที่แล้วแต่มันก็ยังคงไหลอ่ะนะคือแพ้ไป 5 เสมอ 1 แต่เสมอ 1 มันกลายเป็นประเด็น เพราะว่านำ 3-0 โดนเฟนอร์ดตีเสมอ 3 เท่านะครับทำให้เป๊ปเนี่ยระบายอารมณ์ด้วยการข่วนหน้าข่วนตาตัวเองนะครับโอ้โหน่ากลัวมากภาพนั้น เกมนี้ก็ถือว่ากดดันมหาศาลเพราะถ้าเป๊ปทำทีมแพ้อีกเนี่ยซิตี้กับลิเวอร์พูลเนี่ยจะห่างกันถึง 11 คะแนนนะครับ สภาพทีมต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้อย่างลิเวอร์พูลเนี่ยเจ็บไป 6แต่ซิตี้เหลือ 4 แล้วนะครับแต่ 4 เนี่ย2คนเป็น 2 ตัวจริงที่สำคัญมากก็คือโรดรีกับจอห์นสโตนนะครับโรดรีก็ระดับบัลลงดอร์จอห์นสโตนก็ปราการหลังจอมบุก ส่วนอีก 2 คนที่ลงไม่ได้ก็คือออสการ์บ๊อบแล้วก็มาเตโอโควาชิชนะครับ ข่าวดีก็คือรูเบนดิอาสกลับมาคุมแนวรับแล้วก็เชเรมี่โดคูน่าจะผ่านความฟิตกลับมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ก็ต้องดูว่าตรงกลางมาเตอุสนูเนสกับริโกลุยสนั้นจะต้องแย่งตำแหน่งเพื่อลงเล่นร่วมกับอิลคายกุนดากัน คอยออกบอลแล้วก็สกรีน ส่วนแนวรุกเนี่ยแบร์นาโดซิลวาเควินเดบรอยแล้วก็แจ็คกิริชหรือ ฟิลโฟเดนคอยป้อนให้กับเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์นี่คือประเด็นแรกนะครับในสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมทำไปทำมาลิเวอร์พูลเนี่ยดูเหมือนว่าจะเจ็บมากกว่าไปแล้วนะครับต่อไปก็คือข้อที่2นะครับข้อที่2เนี่ยกองกลางของลิเวอร์พูลเหนือกว่านะครับณเวลานี้เราจะเห็นได้ชัดว่า midfield play ของลิเวอร์พูลเนี่ยมีตัวเลือก 5 ก่อนแต่ตัดวาตารุเอนโดออก เพื่อที่มีหน้าที่ลงมาปิดเกมอย่างเดียวนะครับ ทีนี้เหลือ 4 คน 4 คนเคอร์ติสโจนอเล็กซิสแมคลิสเตอร์ไรอันกาเวนแบสแล้วก็โดมินิกโซโบสไล4 คนนี้ลงเล่นเพื่อสร้างสถานการณ์ในเกม ขณะเดียวกันตรงกันข้ามฮะ ซิตี้ ลงเล่นเพื่อแก้ไขสถานการณ์ในเกมตั้งแต่เริ่มมากกว่านะครับ เราจะเห็นว่าซิตี้เนี่ยโดยปกติคือโรดี้สามารถที่จะเล่นในระบบ เขาเรียกว่ากองกลางคนเดียวเดียวเดี่ยวก็ได้เล่น double pivot ก็ได้ทำได้หมดนะครับสำหรับโรดี้เป็นนักฟุตบอลสารพัดประโยชน์แล้วก็เป็นคนสำคัญมากนะครับสารพัดประโยชน์ในที่นี้ไม่ใช่ว่าเล่นได้หลายตำแหน่งแต่สามารถ ทำให้หลายคนสามารถทำให้โค้ชอย่างเป๊ปเนี่ย ปรับวิธีการได้หลายอย่างมากนะครับทีนี้มันก็เลย พอไม่อยู่เนี่ยยุ่งเลย เราจะเห็นได้ว่ามาเตอุสนูเนสกับตัวของอิลคายกุนดากันเนี่ยเป็นคนที่ถูกจับมาเล่นคู่กลางในตอนนี้ โดยมีริโก้ลูวิสเนี่ยเสียบแต่จะไม่สามารถที่จะใช้ในการเล่นแบบ invert แล้วเนื่องจากทางนู้นเนี่ยมีหลุยส์ดีอาร์สกับโคดี้กักโปคอยค้ำอยู่เพราะฉะนั้น ถ้าคุณหุบเข้ามามันเป็นเรื่องนะครับมันเป็นเรื่องแน่เพราะฉะนั้นทีนี้ซิตี้ต้องแก้ไขสถานการณ์สำคัญเลยฮะตรงนี้ว่าจะใช้ใครเนื่องจาก2คนก็คือนูเนสกับทางอิลคายเป็นตัวเคลื่อนไม่มีตัวปักหมุดนะฮะสำรองที่ตรงนี้เล่นแท้ๆเลยอย่างโควาชิชเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บเล่นไม่ได้ ทำให้มีประเด็นที่ว่าริโก้ลูวิสอาจจะต้องขึ้นมายืนไหมแม้แต่จอห์นสโตนเองอะนะครับที่เป็นตัวที่ยืนให้ตรงนี้ ได้นะครับสโตนเล่นได้เลยก็ยังเจ็บอยู่อันนี้ถือว่า ขาดหายไปอย่างชัดเจนและกองกลางลิเวอร์พูลเหนือกว่าครับในคู่นี้อยู่ที่ว่าจะเลือกอะไรณเวลานี้เนี่ย เกมที่แล้ว อย่างที่ท่านดูคลิปก่อนนี้ต้องขอบคุณนะที่เข้ามาดูเป็นแสนเลยนะครับคลิปล่าสุดนี้ก็คือการเล่นผมพูดในเรื่องของ box ตรงกลางของลิเวอร์พูลในการหมุนกล่อง ของอาร์เน สล็อตได้อย่างน่าสนใจว่าการสตาร์ทเนี่ยเป็นแม็คลิสเตอร์ซ้ายกาเวนแบชขวาโจนขยับบนเล่นไปเล่นมายืน กัน3คนเรียงกันและจากนั้นให้แม็คลิสเตอร์ดันบนฮะ แล้วก็ขยับกาเวนแบชมาซ้ายโจนประกบขวา จากที่เคยเล่นหงายกลายเป็นคว่ำ นี่แหละฮะด้วยความกลมกล่อมตรงนี้เนี่ยคือจริงๆเกมนี้ในลักษณะเนี่ยโดมินิกโซบอสไลน์เนี่ยเหมาะกับเคอร์ติสโจนนะฮะก็คือการเข้าไปจั่วเร็วๆแรงๆเพราะว่าซิตี้เนี่ยไม่มีตัว building up ที่ชัวร์อย่างโรดี้ด้วย แต่ณเวลานี้เนี่ย การ drop เคอร์ติสโจน มันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับอันนี้ปล่อยให้ไปเป็นหน้าที่ของอาร์เน สลอตครับขณะเดียวกัน ซิตี้เองตรงนี้ก็ต้องรับมือผมเดาว่าพวกเขาอาจจะไม่กล้าใช้ นูเนสเลยก็ได้นะครับอาจจะไม่ใช้นูเนสก่อนเพราะว่าสุดท้ายแล้วนูเนสเป็นตัวบนมากกว่าที่เป็นตัวกลาง น่าดูครับตรงนี้ว่าจะจับลงมาอย่างไรนี่คือข้อที่2ครับ บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่น ซูซูกิ Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปีมอบส่วนลดสูงสุด 84,000 บาทวันนี้ถึง 31 ธันวาคมศกนี้ ไปดูบอลอังกฤษทั้งทีต้องไปกับของแท้เท่านั้นบีแหลมสิงห์ภูมิใจเสนอตะลุยบอลอังกฤษปีที่ 11 กับดาร์บี้แมตช์แห่งเมอร์ซีไซด์ครั้งสุดท้ายที่อยู่ใกล้กันเกมแห่งตำนานจิกโกกิโลเดียวลิเวอร์พูลพบกับเอเวอร์ตันที่สนาม Anfield และเสริมแพ็กเกจแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ผีแดงยุคใหม่ดวลกับเรือใบสีฟ้าพร้อมตามรอยประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยทำที่ไหนมาเก่าทั้งเดินเท้าเล่าเรื่อง mural tour และสัมผัสนกไลเวอร์เบิร์ดแบบ720 องศา 1-8 เมษายน 2025 8 วัน 5 คืนจุใจกับ 5 เมืองดังสนใจจองด่วนรับจำนวนจำแห่โทรเลย 080-975-3449 หรือแอดไลน์ @bee_ BeeLamsing เที่ยวจุใจสนุกสุดอารมณ์กับบีแหลมสิงห์ตามสโลแกน ดูแลดุจญาติมิตร แต่คิดตังค์นะจ๊ะ อย่าลืมไปด้วยกันนะพิทิศเอ้ย <laughs> ท่านผู้ชมครับเข้ามาสู่ข้อที่ 3 ที่จะพูดถึงนะครับ แต่ก่อนเข้าข้อที่ 3 เนี่ยต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ กับขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน ขอบคุณน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณรถยนต์ซูซูกินะครับ ช่วงนี้มีงานโชว์รถอยู่นะฮะที่ Impact Arena เมืองทองธานีไปติดตามชมกันได้เลยนะครับ ในนี้ก็ไปดูซูซูกิกันได้มีดีลส่งท้ายปีจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับเอาละฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับทริปทัวร์ของบีแหลมสิงห์นะครับตะลุยอังกฤษพิชิตพรีเมียร์ปีที่ 11 แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้จองเข้ามาออกได้แน่นอนท่านจะมีเพื่อนร่วมทริปกว่า 10 ชีวิต ในการเดินทางไปชมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ครั้งสุดท้ายที่อยู่ใกล้กันครับ ระหว่างลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันที่สนาม Anfield แล้วก็เสริมแพ็กเกจด้วยคู่ของแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ 185,000 บาทนะครับ 185,000 บาท แล้วก็ top up คู่ของแมนยูถ้าใครอยากดูก็เพิ่มได้นะครับ ก็ติดต่อได้เลยตามนี้ครับ add ไลน์ที่ @beelamsing กับสโลแกน น่ารักน่าชังน่าหยิกควรครับ ดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์นะครับ เอาละครับมาถึงประเด็นที่ 3 ที่เราจะพูดถึงเกมระหว่าง ลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ นั่นก็คือความสมบูรณ์ในแนวรับนะครับท่านผู้ชมครับความสมบูรณ์ในแนวรับเนี่ย อีกแล้วฮะ <laughs> มี ข่าวนี้สลับกันข้อที่2ที่ผมพูดไว้เนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของมิดฟิลด์ที่ลิเวอร์พูลเนี่ยดูดีกว่า ขณะเดียวกันในเกมรับเนี่ยหนึ่งในเรื่องที่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีผลงานที่ดีนั่นก็คือเฟอร์จิล ฟานไดจ์ ขณะเดียวกันตรงกันข้ามแมนซิตี้ที่ดูแกร่งๆในช่วงที่ผ่านมาก็เพราะรูเบน ดิอาสไม่ได้เล่น เกมเนี้ยทั้งสองคนจะอยู่ในสนาม แต่องค์ประกอบของทั้งสองคนเปลี่ยนไปนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยจะไม่มีอิบราฮิมาโกนาเต้ ลงเล่น คนนี้สำคัญมากเพราะว่าคอย recover นะครับในตำแหน่ง ของ ทั้งไดด้วย แล้วก็ตำแหน่งของอเล็กซานเดอร์โนด้วยทางแบ็คขวา หรือว่าคอนอร์แบดลีย์ใครเล่นก็เหมือนกัน เพราะนั้นนี่คือจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับ เพราะว่าการขาดโกนาเต้จะเลือกใครลงเล่นคู่กับฟานไดเนื่องจากแบ็คขวาเนี่ยอเล็กซานเดอร์โนซึ่งเป็นตัวเลือกดับfirst choice อยู่แล้วเนี่ย แกไม่มีปัญหาลงได้แน่นะครับ หายเจ็บละตามข่าวนะครับ ก็ลงได้แน่ ทีนี้หลายคนเนี่ยแอบจำผิดว่าโจโกเมสเคยประกบฮาลันด์อยู่มาแล้วสบายปีที่แล้วเพิ่งประกบมาไม่ใช่นะครับ ปีที่แล้วคนที่ยืนเซนเตอร์แบ็กประกบฮาแลนด์คือ ควอนซาครับ <laughs> น่าจะจำผิด ปีที่โกเมสประกบฮาแลนด์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ 2 ฤดูกาลที่แล้ว และลิเวอร์พูลชนะ 1-0 แมนซิตี้ใส่เสื้อสีเลมอน ในขณะเดียวกันปีที่แล้วในซิตี้มาสีฟ้าปกติจาเรลควอนซาเป็นเซนเตอร์ แล้วก็เสมอกันไปนะครับ เพราะนั้นแล้วท่านผู้ชม มันเป็นปีที่ครั้งนี้ก็กลายเป็นตัวเลือกอีกครั้งว่าจะเอาโจโกเมสหรือจาเรลควอนซาแต่นับตั้งแต่จาเรลควอนซาเนี่ยพลาด ในเกมแดงเดือด ผมมองว่าตัวเขาผิดแปลกไปขาดความมั่นใจไปพอสมควรแต่ในขณะที่โจโกเมสเองเนี่ยณเวลาปัจจุบันคือกองหลัง เขา เป็นพวก หมอเป้งฮะ <laughs> รักสุดใจนายฉุกเฉิน เพราะฉะนั้นจะเป็นตัวฉุกเฉินที่ลงมาเล่นนะครับ และตัวฉุกเฉินแบบนี้ น่าตาม น่าสนใจ เพราะว่าถ้าให้เล่นยาวๆเล่นไม่ได้ฮะ แต่ถ้าเล่นเกมแบบนี้แกอาจจะชอบครับ แกชอบก็ได้ ขณะเดียวกันทางซิตี้เองเนี่ยรูเบนดิอาส comeback กลับมา ทีนี้นะฮะ ก็ต้องดวลกับทาง โดยตรงเลย ดาร์วินนูนเยส หรือ ลิเวอร์พูลจะเล่นแบบหน้าหลอกอีกทีหนึ่งก็ต้องดูแต่การได้รูเบนดิอาสกลับมาจะทำให้กองหลังนิ่งขึ้นนะครับ นิ่งลง แล้วก็ ผมว่าการ error อาจจะน้อยลงก็เป็นได้นะครับ ช่วงหลังหลังซิตี้โดยเฉพาะยอสโกกวาดิโอเนี่ย error มา 3 ดอกแล้วนะครับ ในช่วงหลังๆมา แต่ข้อหนึ่งที่มันน่าเสียดายก็คือจอห์นสโตนซึ่งเป็นตัวแสบของลิเวอร์พูลหลายรอบเลยนะครับ ตัวนี้แล้วปีนี้เนี่ยสโตนนั้นเซฟ 4 แต้มเห็นเห็นกับตากันนะในการที่ซิตี้จากที่ว่า กำลังจะ0แต้มในการเจออาร์เซนอลก็ตีเสมอ กำลังจะ 1 แต้มกับวูฟแฮมตันที่โมลินิวส์ก็ทำประตูชัย เกิดขึ้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บทั้งนั้น เพราะฉะนั้นนี่คือจุดหนึ่งเลยฮะที่ น่าจับตามองในแนวรับนะครับ เพราะแนวรับนำไปสู่รุก นะแล้วก็ข้อสุดท้ายครับ นั่นก็คือการ VS กันของ 2 คนนี้ฮะก็คืออาร์เนอร์ สล็อตกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาปกติเนี่ยถ้าทั้งคู่เจอกันเราจะนึกถึงเยอร์เกนคล็อปกับเป๊ปมากกว่านะครับแต่เมื่อคล็อปเองเนี่ยปิดตำนานไปแล้ว ก็ตัวเลขรวมณเวลานี้เนี่ยเป๊ปเป็นรองเล็กน้อยครับเพราะว่าคล็อปเนี่ยชนะไว้ 12 เสมอ 7 เป๊ปชนะ 11 ทีนี้คู่นี้จะปะทะฝีมือกันครั้งแรก คนหนึ่งเป็นกุนซือที่มากล้นไปด้วยผลงานแชมเปี้ยนไม่ว่าจะคุมทีมไหน ส่วนอีกคนหนึ่ง คำถามก็คือ ใครก็ไม่รู้ก่อนที่จะมาคุมลิเวอร์พูลไม่มีใครรู้เลยครับจนกระทั่งสปอตไลท์ฉายไปถึงได้บอกเอ้าแต่คนนี้เองเหรอนะครับ ระบบตอนนี้ต้องบอกว่าทั้งสล็อตเองแล้วก็เป๊ปเนี่ยใกล้เคียงกันนะฮะอยู่ที่ 4-2-3-1 หรือสามารถพลิกไปเล่นเป็น 4-3-3 ได้ เชื่อว่าเกมนี้โอกาสระบบชนระบบ มีสูงมากนะครับ ทีนี้การเปลี่ยนแผนเนี่ยตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆนะครับ การเปลี่ยนแผนการเซตแผนเนี่ย ในโลกฟุตบอลยุคปัจจุบัน ไม่มีใครเหนือเป๊ป กวาร์ดิโอลา มีจะเหนือเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามีไม่กี่คนนะฮะต้องบอกกันเลยแต่การเปลี่ยนตัวนี้น่าสนใจเพราะโดยปกติแล้วเป๊ปเป็นโค้ชที่ไม่ค่อยเปลี่ยนตัวท่านสังเกตนะฮะเป๊ปไม่ค่อยเปลี่ยน แต่เมื่อกลางสัปดาห์เนี่ย เป๊ปต้องเปลี่ยน จะบอกว่าถึงขั้นได้เปลี่ยนบุคลิกตัวเองไหมเนี่ยนะฮะแต่ผมเข้าใจได้ว่าตอนเมื่อกลางสัปดาห์เนี่ยเขาต้องการเปลี่ยนเพื่อพักนักบอลอย่างรวดเร็วไม่แปลกทีมนำ 3-0 เนี่ยเหลือ20นาทีมันต้องเปลี่ยนฮะแต่สุดท้ายมันกลายเป็นว่ามันพังเฉยนะฮะบางคนยกตัวอย่างแบบเกมลิเวอร์พูลกับ เอซีมิลานมาไม่ใช่นะฮะคือเกมฟุตบอลที่มันนำ 3-0 บนโลกใบนี้มันเต็มไปหมดเลยมันเป็นแบบนั้นแหละนะครับแล้วมันไม่ใช่เกมที่น็อกเอาท์เอาตายแต่เขาทำ <laughs> ก็มันเกิดขึ้นนะฮะมันเกิดขึ้นเพราะนั้นเป๊ปก็บอกเลยบอกมันไม่เกี่ยวเลยกับการเปลี่ยนตัวผู้เล่น มันพลาดกันเองนะครับเพราะนั้น นี่คือในส่วนเป๊ปขณะที่สลอตเองปีนี้ ดูที่ว่าปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนเนี่ยมันดูถูกที่ถูกเวลาไปหมดมาจากจังหวะฝีมือ นะฮะจังหวะการเล่นนะครับหรือว่าโชคชะตามาพร้อมกัน ทำให้เป็นเราก็เลยมองว่าการบริหารจัดการตัวผู้เล่นเนี่ยน่าสนใจยิ่งนะครับ สำหรับอาร์เน สลอต ดูที่เกมนี้จะไปต่อได้แบบไหน เป๊ปเนี่ยต้องพูดเลยนะฮะ เขาเป็นคนที่ไม่มีเครื่องหมายคำถามแล้ว ส่วนสลอตเองเนี่ย กำลังไล่ตอบคำถามที่มีต่อตัวเขา และนี่คือโอกาสอันดีมากครับที่ลิเวอร์พูลจะชนะ พวกเขาไม่ได้เป็นต่อซิตี้แบบจังๆแบบนี้มาหลายปีแล้ว ถ้าชนะอีก ทิ้งซิตี้11แต้มมีผลเยอะมากนะครับแต่บอกได้เลย เกมพวกนี้ไม่เคยง่ายครับไม่เคยง่ายจริงๆส่วนความเคลื่อนไหว คึกคักก่อนเกมจะอย่างไรเดี๋ยวไลฟ์เจอกันวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมง 9 นาทีแล้วก็มาฟันธงลงสกอร์ด้วยณเวลานี้ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะเบียดชนะได้2-1ครับฝากเอาไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับที่นี่ครับบีแหลมสิงห์ทีวีดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะครับพี่ทิศสวัสดีจ้า200 200 ไปดูบอลอังกฤษทั้งทีต้องไปกับของแท้เท่านั้นบีแหลมสิงห์ภูมิใจเสนอตะลุยบอลอังกฤษปีที่ 11 กับดาร์บี้แมตช์แห่งเมอร์ซีไซด์ครั้งสุดท้ายที่อยู่ใกล้กันเกมแห่งตำนานจิกโกกิโลเดียวลิเวอร์พูลพบกับเอเวอร์ตันที่สนาม Anfield และเสริมแพ็กเกจแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ผีแดงยุคใหม่ดวลกับเรือใบสีฟ้าพร้อมตามรอยประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยทำที่ไหนมาเก่าทั้งเดินเท้าเล่าเรื่อง mural tour และสัมผัสนกไลเวอร์เบิร์ดแบบ720 องศา 1-8 เมษายน 2025 8 วัน 5 คืนจุใจกับ 5 เมืองดังสนใจจองด่วนรับจำนวนจำแห่โทรเลย 080-975-3449 หรือแอดไลน์ @beelamsing เที่ยวจุใจสนุกสุดอารมณ์กับบีแหลมสิงห์ตามสโลแกนดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์นะจ๊ะ อย่าลืมไปด้วยกันนะพี่ทิศเอ้ย <laughs>